รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานบวงสรวงองค์พระพลบดีการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 46 พลศึกษาเกม นางสาวเอกรัตน์ นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานบวงสรวงองค์พระพลบดีการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 46 พลศึกษาเกม โดยมีรองอธิบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาลัยเขตอ่างทอง ประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง คณะผู้บริหาร อาจารย์ และนักศึกษา ร่วมในพิธีที่ลานพระพลบดี ฤๅษีดัดตน มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอ่างทอง โดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ เพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไร้อุปสรรคปัญหา ซึ่งพิธีเปิดการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 46 พลศึกษาเกม วันที่ 2 กันยายน และกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 11 กันยายน 2566 ภายใต้แนวคิดหลัก Rising Together ก้าวหน้าไกลไปด้วยกัน